ส่งไปนู้นส่งไปนี้แค่นั้น
อาจจะยังไม่
เนี่ยคืองานเขา
ยังไม่ค่อยชิน
อาจจะไม่เข้าใจชัดเจนต้องทำบ่อย
บอกมันไปดูแล้วเราวันที่ถึงไปลงไล่ไปลงใหม่
แล้ววันที่ไม่ลงเลย
เออวันนั้นผมดูที่ลงวันวางดูเฮ้ย
สวัสดีครับผม FC ทุกท่าน
แล้วก็มาลงแล้วเราก็มาหาไม่ได้เนี่ยส่งมานะเนี่ยของเดือนไหน
ใช่ไงเดือนไหนเพราะมันซ้ำกัน เออ
เนี่ย
วานผมไล่ดูยังไงเดี๋ยวไปเช็คอยู่
วันนี้ของทางไปให้ทางทีเขามารับ
เออ
เขามาเซ็นนะ
ผมรันเรียงไว้ให้วานเนี่ย
แล้วก็ไม่ลงจำนวนเงินในเนี่ยในใบอ่ะ
อ๋อใบงานนะใบรับส่ง
ใบงานอ่ะ ใบงานใบเนี้ย
อืม
เนี่ยเขาเขียนแค่เนี้ยตม
อืม
แล้วก็วันที่ก็ไม่เขียน
เออวานบอกแล้ว
แล้วก็จำนวนนี่ก็ไม่เขียน
เลขที่
แล้วก็ไอ้นี่จำนวนเงิน ไอ้เลขที่เช็คบอกให้ลงมาตรงนี้เขาไปเอาเลขที่เช็คไว้บนมั่งไว้ล่างมั่ง
อืม
แล้วก็อย่างการทางพิเศษเขียนแม่แค่การทางพิเศษแล้วจำนวนเงินไม่เขียนอะไร
ๆนะน้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่ข้าวใหม่ปลามัน
ตัวอย่างดู
น้องใหม่ประมาณ
จริงมือ ขอ
ที่เขามารับเขาบอกอ้าวเขียนอันนี้เขียนอันนี้ไม่เขียนอะไรก็ไม่รู้โอ้โห นั่งหากันสองคน
ข้าวใหม่ปลามัน
นี่บอกเขาด้วยบอกเออเขาเพิ่งมาทำใหม่
วันนี้จริงผมเรียงไว้ให้แล้วเนี่ยวานเนี่ยเรียงไล่หมดแล้วเนี่ยเพราะว่าดูจากเลขที่เขาลง
ไม้
แต่ว่าวันที่ไม่ลงเลย
ไม้แก่ดัดยาก
ฮะ
ไม้แก่ดัดยาก
ซ้ำแล้ววันที่หานะข้ามเดือนวันอะไรเนี่ย
ต้องตบ
วันเลขที่
จำนวนเงินไม่ใช่เรื่องเรื่อง
เออ ก็ได้เงินต้องลง
แค่จำนวนเงินกับเลขที่ไอ้ที่เราเขียนข้างล่างตรงหน้าปุ๊บเราจะหาง่ายใช่ไหม
อืม
ตอนนี้แม่งเอาแล้ววันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เดือนไหนก็ไม่รู้
นี่จะเบอร์โทรทางนู้นมาแล้วจดไว้ให้หมดแล้วในนู้น
เนี่ยเบอร์โทรเขาโทรเมื่อวานให้เขามาเอาอ่ะแล้วตัวเองลงไว้ผิดหมดอะไรก็ไม่รู้
อืม
โกโก้นะ
เดี๋ยวบอกเขาด้วยบอก ให้ดูให้ดี
ลืม
บอกว่า
พรุ่งนี้
แต่นี่ไม่รู้รายละเอียดดีกว่าดูแค่วันที่ไม่ลง
ได้ไหม
บอกเลขที่ต้องลง
ใช่และไอ้เลขที่เช็คเอาลงมาไว้ตั้งหากเลยเพราะว่าคนจะไปรวมกันเลขจำนวนเงินอ่ะมันสับสน
สำคัญ อืม อืม ใช่
โกโก้
ตัวอย่างมันไม่ดูไม่เคยเปิดดูเลยอ่ะไอเราไม่นั่งดูตอนรับมามาผม
เหรอ
เอาอย่างจะดูอ๋อเอาตัวอย่างมาดู
อยากจะไปเดินอย่างเดียวเลย
เออจะ
กำลังงงๆอยู่
นี่ จะไปเดินไอ้วุฒิอีกแล้วชอบ
ได้บิดนะ
เออ
ได้
เดิน
อยากเดิน
บิดนะ
ฮะ
ได้บิด
นี่ว่าเออ จะไปตึกนู้นมั้งไปที
อยากเดินแล้วก็อยากจะ ไป เข้ากลับห้องนู่น
เออ ต้องรอก่อน
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
ให้คนนั้นลงเลย
ฮะ
ให้คนนั้นลง ที่มาแทน ที่มาช่วยวุ้นอ่ะ
ไม่ได้ ไปวุฒิแทนดีกว่า
เขาอยากเดินใช่ไหมครับ
ไม่ได้มันต้องนั่งอยู่แล้วมันหมดเลยเวลาแล้ว
เออ
หมดเวลาให้ต้องไปเดินแล้ว
มันเลย หมดเวลาจะเดินแล้วนะอายุเยอะแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องนี้ต้องเรื่องเดิน
อายุก็เยอะแล้วตำแหน่งก็ได้แล้ว
เออมันไม่ใช่อ่ะเสียบุคลากรโดยใช่เหตุ
จะมาเดิน จะมาเดินหัวแดงๆไม่ใช่
หัวแดงไม่มีแดงเลยหัว
หัวล้าน หัวโล้น
เออให้นั่งสบายๆไม่เอานะ
ไม่เอา
พี่ลึก
เปล่าหยิบตัวอย่างมาดูอะนะก็จบแล้วอ่ะ
บอกไม่ชอบนั่งกับที่
เออ
ชอบไปแบบ คุยกับสาวอ่อนนุชเยอะไง
เด็กๆเยอะฝั่งนู้นอ่ะ
กระชุ่มกระชวยอ่ะ
ไปถึงแก้วพี่ชยาพร
เมื่อวานก็ซื้อแตงโมไปสองลูก
โอ้โหซื้อแตงโมไปให้กินอีกแล้ว
ซื้อแตงโมเมื่อวาน
ไม่น่าโอ้โหขอไฟ
ลูกละ 40
ว่าไปแล้วโอ้โหพวกเด็กอะ
กรีดกราดนะ
เอาจริงถามเพื่อน ฝากความคิดถึง
เดี๋ยวมันมี
ลุงด้วยนะ โทรไปเลยเนี่ย4173
เออคือตรงนี้
บอกคิดถึงลุงเยอะเหรอ
มันเข้า
แล้วนะครับ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่งเต็มระบบนะครับ ทั้งภายนอกและภายในนะครับผม
เดี๋ยวให้ดูไอ้น้ำแต่ในซอยเมซอน
V8 คู่หน้าไฟฟ้า หลังคา V1 แอร์หลังไมโครบัส
ก็นี่ที่ถูกหวยไงที่ถูกหวยไง
สวยๆแจ่มๆเลยครับ ด้านในโทนสีครีมนะครับผมสว่างเลย
นะฝากที่ไหน เปิดดูนี่
เอาโทนสว่างนะครับ แนะนำเลยนะครับ
นี่
บอกเลยคันนี้สวยจัด
อันนี้ตรงนี้
จอทีวีสไลด์ไฟฟ้านะครับ
เออดู
จอ 24 นิ้ว ซาวลำโพงหน้าหลัง ชุดบาร์ด้านข้างคอนโซลกลางนะครับ
เออใช่เออใช่
หลังคนขับ บันไดไฟอะคริลิก ประตูดูดติดตั้งเรียบร้อย
ให้กาแฟ
ไม่เดี๋ยวนี้ก่อน
คู่หน้านะครับผมปรับเดินหน้า ถอยหลัง
สองคนละ
เอนนอนนี่นะครับ
แล้ว
เฉพาะคู่หน้านะครับผมแถวหลังเป็นรางสไลด์
เดี๋ยวจดไว้
belt ออโต้ทั้งชุดนะครับ USB ชาร์จแบตมีให้ครบเลยครับผม
ไอหามันนิดหน่อยดิ
มาฝั่งห้องคนขับบ้างนะครับ แผงข้างหุ้มหนังมีไฟ
เออหา
ซึ่งคอนโซลหน้านะครับลายไม้ทั้งชุดนะครับผมคอนโซลหุ้มลายไม้นะครับหัวเกียร์ ประกับแผงประตู คอนโซลนะครับคอนโซลข้างคนขับมีกล่องเก็บของนะครับช่องใหญ่เลย2ช่องมีฝาปิด1ช่อง
หมดเลยนะเมซอนตรงนี้กินนะ
ฝั่งคนขับนะครับ
เออน้อง
โอ้โห ถูกหวยเหรอ
ถูกหวย
ระบบแอร์นะครับของทรงไทยแอร์นะครับผมเย็นเจี๊ยบ คันไหนชอบโทนสีครีมนะครับสว่างสว่างครีมครีม
ก็สายข้าวมันมา
ฮะ
นะครับผมแนะนำคันนี้เลย
ข้าวมัน
ข้าวมัน
ป้ายแดงปี 2024 พร้อมจด
เออ เอาให้เขาไหม
มาขนของเอาไว้ได้พวกเนี้ย
ทะเบียนนะครับซื้อเงินสดฟรีโอนเล่มไม่มี
เออมาขนของด้วย
VAT นะครับฟรีค่าดำเนินการนะครับพรบภาษีเรามีให้นะครับผมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ
เช้าเจอหญิงเขา
ไฟแนนซ์ฟรี
เช้าเจอหญิงเขาตรงทางโลหะ
ภาษีก็มีให้เหมือนกันนะครับ
บอกเดี๋ยวนัด ไปบ้านตาเหลียวกันอะไรเงี้ย
รอบคันนะครับรอบนอก มีกันรอยคลิปลาดฝาท้าย
เห็นพูดตั้งหลายต่อหลายครั้งแล้วนะ ของนี้เนี่ยไปแน่แล้วมั้งคราวเนี้ย
มีอะไรบ้างนะครับมาดูกัน
เพราะไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
เบาะแถวหลังนะครับเป็นรางสไลด์นะครับตู้ซับดอก10 นิ้ว รางสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้นะครับเก็บสัมภาระได้สะดวกสบายนะครับผม แผงข้างรีดลายนะครับรอบคัน ติดฟิล์มติดผ้าม่านใหม่รอบคันนะครับ จบแล้วครับผมใช้งานอย่างเดียวเลย ทั้งข้างนอกข้างในนะครับ
ขับไปได้
สเกิร์ตเว้าท่อตรงรุ่นนะครับผม เรียบๆนะครับใช้งานได้จริงนะครับไม่หนา เน้นใช้งานนะครับผมนึกถึงลูกค้าออกไปใช้งานนะครับไม่ต้องระวังระแวงนะครับ แม็กมาเจตี้ขอบ16นะครับยางปี 2024 สำหรับราคาคันนี้นะครับ 1,839,000 บาท ลูกค้ามีเครดิตประวัติดีนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 650,000 บาท ผ่อน 21,000 ไปปลายๆนะครับเกือบ 22,000 7 ปี เงินดาวน์นะครับขึ้นอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับเราคร่าวๆให้ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับตัวนี้ยังเป็นยูโรโฟอยู่นะครับหน้าปัดก็ยังเป็นเรือนไมล์แบบเดิมอยู่นะครับรถวิ่งไป151กิโลนะครับ ขับไปขับมานะครับ ไมล์มันก็รันไปนะครับ แต่รถยังไม่ได้จดทะเบียนยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับเข้ามาชมรถได้นะครับที่ PT รถตู้เปิดบริการทุกวันนะครับผมมาไม่ถูกคลิกลิงก์ด้านบนนะครับเปิดแมปมาถึงที่เลยนะครับผมหรือจะโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0999177115 อยากได้รีบเข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ ร้อนหรือยังกับโปรหูฟังแถมฟรีลำโพงราคา
หลงวานี่ถามหา
ใครอ่ะ
599 บาทขอแนะนำหูฟัง
ใครอ่ะ ไอ้หัวทองอ่ะ
เอาบอกให้มันเอาข้าวฝากมามันไม่ยอมฝากนะ
โอ้
บอกไปงานอะไรส่งไลน์บอกมันนะไอ้ชัยนะ
นี่ใช้พรกินแทน
<laughs> ชัยพรไปด้วยเหรอ
ใช่ เออบอกไอ้วุฒิเนี่ยต้องไปต่อคิวส่ง
เออไอเราว่าจะกินข้าวหมกไก่ซะหน่อย
เออ
แหมได้คนละที่คนละจานเขาประเคนให้ด้วยนะ
คนละอย่าง เออมาเสิร์ฟด้วยนะ
เออเขามาเสิร์ฟถึงที่เลย
เออ
เหรอ
นั่งกินเฉยๆอ่ะ
ร้ายจริง
เออ
เออคนนั้นก็ต่อคิว
เดนะ
ๆนั่งอยู่กับโต๊ะเลยโอ้
เออ
บอกไม่
ได้แล้วครับข้าวไก่หมกไก่ ข้าวหมกไก่ทอด
ข้าวหมูไก่ทอด ชัยมาเสิร์ฟเลยเหรอ
แล้วก็เด็กอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมาเสิร์ฟ
ถามหาสีใหญ่เลย
เออ คุณธนัทอ่ะคุณธนัทอ่ะ
<laughs>
นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวถั่วต้ม
คนละ
เกี่ยวเตี๋ยวก็ถั่วต้มเลย
เออ
หา
เห็น
แต่ห้องก็หรูหราเลยนะห้องวีพีพวกดูดีเลย
เออ มีก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเหรอ
เออมีน้ำขวด
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
อ๋อ เห็นเขาไอ้ตาหมูไลฟ์สดหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวทนและทนและ
เออ <laughs>
สุบินมาหัวโล้นเลยสุบินเนี่ยไปโกนหัวบวชมาเหรอ
เออแก่ลงเลยเนาะ
แก่เยอะนะ
ไปบวชเหรอ
อ้วนขึ้นอีก
ไปบวชมาเหรอ
แม่มเสีย
อ๋อแม่เสียไงอ๋อนึกว่าถึงว่า
เอ้าอ๋อ
สวัสดีครับ EP รถตู้นะครับผม All New ปี 2021 เกียร์ออโต้นะครับ เข้ามาใหม่
เดี๋ยวโต้เลยเหรอ
คันนี้แต่ง VIP เต็ม
พีพีรถตู้
ระบบนะครับ ประตูบานสไลด์
ที่ไหนอ่ะ
ไฟฟ้านะครับผม ประตูไฟฟ้า VIP 9 ที่นั่งนะครับ ภายในยนต์เจริญทั้งคันนะครับผม หลังคาลาย C9 นะครับ จอทีวีสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วนะครับ ซาวลำโพงหน้าหลัง คอนโซลหลังคนขับ เบาะ 9 ที่นั่งเบลออโต้ทั้งชุด แผงประตูหุ้มหนัง คอนโซลกลางข้างคนขับนะครับ วางแก้วเก็บของได้ มีช่องใหญ่นะครับผม จบแล้วครับ สวัสดีครับ EP รถตู้นะครับผม All New VIP ปี 2020 เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 เข้ามาใหม่ คันนี้แต่งใหม่ทั้งคันนะครับผม VIP เต็มระบบ จบพร้อมใช้งาน ภายในโทนสีครีมนะครับผมตัดสีดำนะครับ หลังคา V1 แอร์หลังไมโครบัสนะครับ ชุดหลังคานะครับ ช่องแอร์เบนซ์ ใส่ช่องแอร์เบนซ์ให้ด้วยนะครับคันนี้ เบาะ VIP 9 ที่นั่งนะครับผม ตู้ซับดอก 10 นิ้ว มีกันรอยเคฟล่าฝาท้าย กล้องถอยนะครับผม ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ เว้าท่อตรงรุ่น ไม่หนาใช้งานได้จริงนะครับ ประตูดูดบานสไลด์นะครับ บันไดไฟอะคริลิก คอนโซลกลาง นะครับผมวางแก้วนะครับ แก้วน้ำแล้วก็ชุดบาร์ด้านขวานะครับ ช่อง USB 3 จุด ชาร์จได้ทั้ง Type C แล้วก็ USB นะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆควรปลูกมะพร้าวต้องหมั่นสังเกตการเข้าทำลายของลูกมะพร้าว